If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ค นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ปืนใหญ่พร้อมปาดสาลิกาดงคว้าตัวรูเบนต้นปี ปืนใหญ่ตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะปาดหน้าทีมนิวคาสเซิลเพื่อคว้าตัวรูเบนในตลาดเดือนมกราคมนี้ ในปัจจุบันนักเตะรายนี้ค้าแข้งในลีกของซาอุ หลังย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลเมื่อช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา และตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามคาดว่าสโมสรลีกของอังกฤษ จะร่วมโหวตห้ามการยืมตัวชั่วคราว ระหว่างทีมที่มีเจ้าของเดียวกัน ในการประชุมผู้ถือหุ้นในสัปดาห์หน้า ในสิ่งนี้จะเป็นการห้ามไม่ให้ทีมสาลิกาดงเซ็นสัญญากับรูเบน เนื่องจากกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของประเทศซาอุ ซึ่งถือหุ้นของทีมนิวคาสเซิลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของทีมอัลฮิลาลของรูเบนเช่นกัน นั่นจะเป็นการเปิดประตูให้คู่แข่งของทีมนิวคาสเซิลคว้าตัวรูเบนและปืนใหญ่กำลังจับตามองเขาตามรายงานจาก thsport และรูเบนเติบโตกับทีมหมาป่า และได้รับการยกย่องอย่างสูงจากเอดูการ์ดปา ผู้อำนวยการกีฬาของปืนใหญ่ มิเกลอาเตต้ากระตือรือร้นอย่างมาก ที่จะเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง ในเดือนมกราคมนี้หลังจากโทมัสปาเตต้องพักถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดพลาดลงสนามตลอด สาม เกมหลังสุด และไคฮาเวิร์ดยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอ แม้ว่ารูเบนจะอายุเพียง ยี่สิบหก ปี แต่เขาลงสนามให้ทีมหมาป่าไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัด เด็กเป้าหมายปืนใหญ่และทีมบาซ่าสิงห์พยายามคว้าตัว แข้งดาวรุ่งชาวบราซิลออกมาอ้างว่าทีมเชลซีให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา ทีมเชลซีมีตลาดซื้อขายนักเตะที่วุ่นวายอีก โดยโบลี่เจ้าของทีมให้การสนับสนุนโปเชตติโน่อย่างเต็มที่ โดยดึงนักเตะหลายคนทั้งไคเซโด โคพาเมอร์ และนิโคลัสแจ็กสันเข้ามาร่วมทีม พวกเขายังเพิ่มนักเตะบราซิล สาม คน ทั้งดาวิดวอชิงตัน อังเดซันโตส และอังเจโลเข้ามาสู่ทีม และล่าสุดมีการเปิดเผยว่าพวกเขากระตือรือร้นที่จะคว้าตัวแข้งมากพรสวรรค์วัยรุ่นอีกคนจากอเมริกาใต้สำหรับกองกลางของสโมสรโครินเทียนอย่างมอสกาโดในวัย สิบแปด ปี ซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับปืนใหญ่และทีมบาร์เซโลนา โดยระบุว่าทีมเชลซีได้ติดต่อเข้ามาหาเขา มีข้อเสนอจากทีมเชลซีเมื่อหลายเดือนก่อน แต่ผมได้พูดคุยมากมายกับเอเย่นและพ่อแม่ของผม และพวกเขาพยายามให้ข้อมูลผมน้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เขากล่าวกับ thsport พวกเขาบอกว่าอีกไม่นานก็จะจบฤดูกาล พวกเขาบอกให้ผมโฟกัสตัวเอง และทำผลงานให้ดี และเมื่อจบฤดูกาลจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น สำหรับมอสกาโด ซึ่งลงสนามไป สิบหก นัด ในลีกสูงสุดของบราซิล เขาเพิ่งอายุครบ สิบแปด ปีในเดือนกันยายน ออกมายืนยันว่าเขายังคงมุ่งมั่นกับสโมสรโครินเทียนในช่วงที่เหลือของฤดูกาล ซึ่งจะจบลงในเดือนธันวาคม โดยสโมสรมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังและปัจจุบันรั้งอันดับ สิบเอ็ด ในลีก ทีมหมาป่าเปิดศึกกับมิลานแย่งตัวคิวิออจากทีมปืนใหญ่ ตุตโตแมคาโตสื่อชื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวว่าทีมโรม่าพร้อมแย่งตัวคิวิออกองหลังของปืนใหญ่กับทีมเอซีมิลานคู่แข่งร่วมลีก กองหลังทีมชาติโปแลนด์ย้ายจากสเปเซียมาอยู่กับปืนใหญ่เมื่อตลาดเดือนมกราคมแต่อยู่ในตำแหน่งสำรองเท่านั้น โดยลงสนามไป แปด เกมจากทุกรายการของฤดูกาลนี้รวมเวลาในสนามเพียง สามร้อยหกสิบเจ็ด นาที ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่า เอซีมิลานให้ความสนใจที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมโดยเล็งยื่นข้อเสนอในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่กำลังจะถึงนี้ โดยล่าสุดสื่อชื่อดังของอิตาลีออกมาเผยว่าทีมหมาป่าแสดงความสนใจอย่างมากในตัวของคิวิออเช่นเดียวกันโดยทางมูรินโญ่ที่ชื่นชอบแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้หวังยืมตัวไปใช้งานหลังจากสมอลลิงมีปัญหาบาดเจ็บบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามทางทีมปืนใหญ่อาจจะคิดหนักกับการปล่อยตัวคิวิออหลังการเสียยูเรียนทิมเบอร์ที่บาดเจ็บและต้องพักยาวเช่นเดียวกับโทมิยาสุกองหลังชาวญี่ปุ่นที่จะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติทำศึกเอเชียนคัพในช่วงเดือนมกราคมอาร์แซนเวนเกอร์ออกมาแนะแรมเดลสู้ต่อไปมีโอกาสกลับมาแน่นอนอาร์แซนเวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมของปืนใหญ่ออกมาแนะนำแรมเดลอย่าเพิ่งถอดใจจนต้องการย้ายทีมจากการหลุดเป็นสำรองในช่วงหลัง และมั่นใจว่ามีโอกาสกลับมาเป็นมือหนึ่งอย่างแน่นอนสำหรับแรมเดลเคยเป็นมือหนึ่งของปืนใหญ่ในสองฤดูกาลแรกเช่นเดียวกับต้นฤดูกาลนี้ทว่ามิเกลอาเตต้าไปดึงตัวดาบิดรายาผู้รักษาประตูชาวสเปนมาจากทีมผึ้งน้อยก่อนเปลี่ยนให้รายาได้เป็นมือหนึ่งที่ลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังจากการที่หลุดเป็นสำรองยาวทำให้มีข่าวลือว่าแรมเดลเริ่มไม่มีความสุขกับสถานการณ์ของตัวเองและอาจต้องรอโอกาสนานยิ่งกว่าเดิมเพราะในเกมคาราบาวคัพที่มักเป็นเวทีของประตูมือสองและกลุ่มนักเตะสำรองของปืนใหญ่ก็ตกรอบไปแล้ว อย่างไรก็ตามอาร์แซนเวนเกอร์ที่เคยคุมทีมปืนใหญ่ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จนถึงปี สองพันสิบแปด เชื่อว่าโอกาสของแรมเดลจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน และแนะนำให้เจ้าตัวสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้เด็ดขาด โดยส่วนตัวแล้วผมชอบแรมเดลหากผมอยู่ในสถานะแบบเขาผมจะไม่ยอมแพ้เพราะผมเชื่อว่าเขาจะได้รับโอกาสได้กลับสู่ทีมอีกครั้งเวนเกอร์กล่าว ทั้งนี้แรมเดลยังคงมีชื่อในทีมชาติอังกฤษในชุดล่าสุดของผู้จัดการทีมแกเรตเซาเกตที่เตรียมทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ของรอบคัดเลือกซึ่งทีมชาติอังกฤษได้ตัวผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปแล้ว ต้องมีสองแดงหัวหน้าเปาแจ้งเกมปัญหาทีมปืนใหญ่และนิวคาสเซิล ฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าคณะกรรมการของผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ พี จี เอ็ม โอ แอล ออกโรงชี้ชัดถึงเกมลีกคู่ที่น่ากังขา ระหว่างทีมนิวคาสเซิลกับทีมปืนใหญ่ออกมาแล้ว โดยออกมายืนยันว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง เกมดังกล่าวซึ่งทีมนิวคาสเซิลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทีมปืนใหญ่หนึ่งต่อศูนย์จากประตูของแอนโทนีกอร์ดอนก่อให้เกิดความน่ากังขา โดยเฉพาะจังหวะที่ได้ประตูของทีมเจ้าบ้าน ซึ่งมิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสิน แม้จะมีการเช็ค วี เอ อาร์ และเปิดปากโจมตีผู้ตัดสินอย่างรุนแรงหลังจบเกมว่าเป็นการตัดสินอย่างน่าละอาย สำหรับจังหวะดังกล่าวเกิดประเด็นน่าสนใจถึงสามประเด็นทั้งลูกบอลออกนอกสนามไปแล้วหรือไม่ และโชลินตอนทำฟาวล์ใส่กาเบรียลหรือไม่รวมทั้งกอร์ดอนล้ำหน้าหรือไม่ แต่เรื่องที่ผู้จัดการทีมชาวสเปนรู้สึกข้องใจมากที่สุด คือไม่มีการเป่าว่าดาวเตะเจ้าบ้านทำฟาวล์ใส่กองหลังของเขา ซึ่งถูกกระแทกจากด้านหลัง และโดนยกแขนผลักต้นคอล้มลงอย่างชัดเจน กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าผู้ตัดสินได้ออกรายการอีกครั้ง เพื่ออธิบายจังหวะน่ากังขาให้กระจ่าง โดยเขายืนยันว่าหลังจากทีมงานศึกษาเกมดังกล่าวแล้ว เป็นที่ยืนยันว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องที่เป่าให้ทีมสาลิกาดงได้ประตู มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติทั้งสามจังหวะ ซึ่ง วี เอ อาร์ ได้เช็คแล้วว่าสมควรมีประตูหรือไม่ เราได้เห็นว่าลูกบอลเกือบหลุดออกนอกสนาม แต่อย่าลืมว่าเรามีผู้ช่วยผู้ตัดสิน ซึ่งยืนอยู่ตรงนั้น บอลยังไม่ออกนอกสนามทั้งใบ เรารู้ว่าบอลโค้งเข้ามาฮาวเวิร์ดเว็บอธิบาย หลังจากนั้นโชลินตอนเกิดการปะทะใส่กาเบรียล และมันน่าจะเป็นการทำฟาวล์ และ วี เอ อาร์ ตัดสินจากหลักฐานของภาพว่าไม่เป็นที่ชัดเจนมากพอ ต่อการยืนยันว่ามันมีความผิดพลาด มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติที่บอลลอยไปหาสองนักเตะ และเป็นเรื่องยากที่โชลินตอนจะทรงตัว เนื่องจากนักเตะทั้งสองคนอยู่ใกล้กันมาก ในขณะเดียวกันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนบ่งชี้ว่ากอร์ดอนล้ำหน้าตอนที่เขาสัมผัสบอลเป็นคนสุดท้าย และ วี เอ อาร์ ไม่มีหลักฐานชัดเจนต่อการริบประตูคืนกระบวนการเป็นไปอย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามฮาวเวิร์ดเว็บออกมาชี้ว่าผู้ตัดสินในเกมอย่างสจวตแอดเวลก่อความผิดพลาดที่ไม่ไล่นักเตะของทั้งสองทีม เริ่มจากไคฮาวเวิร์ดดาวเตะของปืนใหญ่ ซึ่งได้แค่ใบเหลืองในจังหวะเสียบหนักใส่ลองสตาฟอย่างอันตราย รวมทั้งบูโน่กิมาไรสตาร์ของทีมนิวคาสเซิลซึ่งไม่โดนจดชื่อด้วยซ้ำจากการกระแทกศอกใส่ศีรษะของจอร์จินโย